อยากเรียนแต่ไม่รู้ว่าจะลงคอร์สไหนดีนะคะ วันนี้พี่เอาแต่ละคอร์สเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแต่ละคอร์สเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เหมาะกับใครแบบไหนบ้างนะคะ แบบแรกเลยที่ฮอตฮิตมากที่สุดก็คือที่เป็นเพจ TOEIC วันเดียวจบนะคะ ก็คือเป็นคอร์ส TOEIC One Day นะคะ อันนี้เรียนแค่วันเดียวจบเลย เป็นเรียนออนไลน์เรียนสดค่ะผ่านซูมนะคะ ทั้งหมดเรียน หก ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ เก้า โมงจนถึง สี่ โมงนะคะ พี่จัดให้เดือนละ หนึ่ง ครั้ง รับแค่ครั้งละ สิบ คนเท่านั้นนะคะ แต่รับเฉพาะคนที่เคยสอบมาแล้วนะ แล้วก็ได้เกิน สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ มีเอกสารให้นะคะ แล้วก็มีเนื้อหาให้ครบ เราจะได้เรียนทางเนื้อหา แล้วก็ทำแบบฝึกหัด ภายใน หนึ่ง วันเนี่ยสามารถอัพคะแนนได้มากถึง แปดร้อย คะแนนเลยนะคะ คอร์สที่ สอง ค่ะ คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่ขายดีที่สุดในเพจนะคะ ก็คือคอร์ส TOEIC ออนไลน์เต็มรูปแบบค่ะ คอร์สนี้น้องๆจะได้เรียนทั้งเนื้อหา แล้วก็ได้เรียนทั้งตะลุยโจทย์นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เราสามารถเรียนทบทวนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยภายใน สาม เดือนนี้นะคะ แล้วน้องๆจะได้รับเว็บไซต์ username แล้วก็ password นะคะ สามารถเข้าไปลงเรียนได้ดูได้เท่าที่เวลาที่ตัวเองสะดวกเลยสำหรับใครที่ไม่มีเวลามาเรียนคอร์สสดนะคะ ก็สามารถลงเรียนคอร์สนี้ได้ และที่สำคัญตลอดคอร์สเนี่ยสามารถปรึกษาพูดคุยกับพี่ได้เลยนะ มีคำถามแคปหน้าจอมาคุยกันได้เลย ก็จะมีพี่นะคะ เป็นคนคอยตอบคำถามให้น้องๆ แล้วก็ พากันช่วยเหลือผลักดันให้พวกเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายกันทุกคนนะคะ อีกคอร์สหนึ่งก็คือจะเป็นคอร์สแบบเรียนสดค่ะ คอร์สเรียนสดเนี่ยจะจัดที่เชียงใหม่แล้วก็จัดที่กรุงเทพนะคะ จัดเพียงเดือนละครั้งเท่านั้นนะคะ ในคอร์สสดเนี่ยจะเรียนกัน สอง วัน วันละ หก ชั่วโมง ก็คือรวมเป็น สิบสอง ชั่วโมง น้องๆจะได้เรียนทั้ง part ฟัง part อ่าน แล้วก็ทำเรียนทางเนื้อหา แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในคอร์สสดนี้มีนักเรียนทำคะแนน เรียน สอง วันจบทำได้มากถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะคะ สุดยอดมากๆเลยสำหรับคอร์สสดนะคะ แล้วเราก็จะได้คุยกันได้พบเจอกันตัวเป็นๆ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลยนะคะ อีกคอร์สหนึ่งค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์ส วี ไอ พี นะคะ คอร์ส วี ไอ พี จะมีอยู่ สอง ระดับนะคะ คอร์สแรกเนี่ยจะเป็นคอร์สเรียนทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงค่ะก็จะเรียนกันแบบส่วนตัวนะคะ คือเจอกันแบบนี้เลย เรียนกันทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ตลอด สาม เดือนนะคะ เรียนเดี่ยวไปเลยค่ะ อีกคอร์สหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคอร์ส TOEIC Super วี ไอ พี อันนี้เป็นคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นคอร์สเดียวเลยที่จะพาน้องผ่านได้ภายในคอร์สเดียวโดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ตลอดเลย คอร์สนี้เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ในการเรียนสด เราจะมาเจอกันก่อนนะคะ เรียนสด ยี่สิบ ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็สามารถปรึกษาพูดคุยกันนะคะ แบบ วี ไอ พี ผ่าน Zoom ก็ได้นะคะ หรือผ่านวิดีโอคอลนะคะ คุยกันตลอด สาม เดือนนะคะ จับมือกันเอาจนผ่านไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ หลังจาก สาม เดือนนั้นแล้ว ถ้าน้องรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาคะแนนขึ้นไปอีกนะคะ น้องๆสามารถเรียนออนไลน์ได้อีก หนึ่ง ปีเต็มฟรีเลยนะคะ อันนี้คือคอร์ส TOEIC Super วี ไอ พี ค่ะ จับมือกันจนสอบผ่านนะคะ แค่คอร์สนี้คอร์สเดียวน้องๆสามารถผ่านได้ไม่ว่าเป้าหมายของน้องจะกี่คะแนนนะคะ แต่ขอนิดนึงก็คือว่าน้องจะต้องเคยสอบมาแล้วนะ แล้วก็ได้คะแนนเกิน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สามารถลงคอร์ส วี ไอ พี ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นคอร์สของในเพจ TOEIC วันเดียวจบนะคะ เหมาะกับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าคอร์สสดนะคะ น้องสามารถเลือกที่ตัวเองเหมาะสมได้ แล้วก็แบบที่ตัวเองอยากจะเรียนได้เลย เพราะในทุกๆคอร์สเนี่ยจะมีพี่เป็นที่ปรึกษาพาพวกเราสำเร็จได้แน่นอนค่ะ